ตำรวจเมืองพัทยาและอาสาสมัครตำรวจชาวต่างชาติ หรือ Foreigner Police Volunteer ออกตรวจตราความเรียบร้อยย่าน วอล์คกิ้งสตรีท สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี เพื่อป้องกันการก่ออาชญากรรมในหมู่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เข้ามาท่องเที่ยวที่นี่ หากเกิดเหตุร้ายเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวต่างชาติ อาสาสมัครเหล่านี้จะทำหน้าที่เป็นล่าม ลดปัญหาด้านการสื่อสารระหว่างต่างชาติกับตำรวจ ซึ่งจะทำให้การช่วยเหลือต่างชาติรวดเร็วขึ้น สายตรวจ วอล์คกิ้งสตรีท เข้ามาดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว ออกปฏิบัติหน้าที่พร้อมกับอาสาสมัครต่างชาติ ดูแลป้องกันระงับเหตุ ทำให้ปัญหาอาชญากรรมที่เกิดขึ้นบนถนนสาย วอล์คกิ้งสตรีท เส้นนี้เกิดขึ้นน้อยลงค่ะ ชาวต่างชาติถูกเอารัดเอาเปรียบ ถูกทำร้าย ถูกมอมยารูดทรัพย์ เป็นคดีอาชญากรรมลำดับแรกๆ ที่ตำรวจเมืองพัทยาต้องการลดปริมาณการเกิดคดีให้น้อยลง จึงได้รับสมัครอาสาชาวต่างชาติ เข้าร่วมปฏิบัติงานสายตรวจกับตำรวจเป็นประจำทุกค่ำคืน
จะจัดเป็นสองชุดหนึ่งชุดจะนั่งที่ตรงหน้าร้านอาหารนางนวล นะครับมีรถตู้หนึ่งคันแล้วก็มีรถกระบะหนึ่งคัน คอย standby ช่วยเหลือดูแลนักท่องเที่ยวรวมทั้งนำนักท่องเที่ยวที่เมาสุราส่งที่พักนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเดินตรวจ เพื่อป้องกันเหตุต่างๆ
อาสาสมัครชาวต่างชาติที่เข้ามาช่วยงานตำรวจส่วนใหญ่ จะอาศัยในไทยมาเป็นเวลานาน และมีความสามารถในการใช้ภาษาหลายภาษา ต่างมีจิตอาสาที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับชาวต่างชาติด้วยกัน
ผมอาสาสมัครที่โรงพักเจ็ดปีแล้ว ต้องมาช่วยการทีมคนต่างชาติมาหลายคนผมมีอะไรปัญหาผมมาช่วยช่วยล่ามผมอยากช่วยผมดีใจผมดีใจช่วยต่างชาติด้วยช่วยช่วยตำรวจด้วย
ตลอดระยะทาง สี่ร้อย เมตรของถนน วอล์คกิ้งสตรีท สองข้างทางเรียงรายไปด้วยสถานบันเทิง ร้านอาหารและร้านค้าตั้งอยู่ แต่ละค่ำคืนจึงมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้าไปที่นี่จำนวนมาก เป็นโอกาสให้มิจฉาชีพแฝงตัวเข้ามาก่ออาชญากรรม โดยมีชาวต่างชาติตกเป็นเหยื่อ และบ่อยครั้งที่ตำรวจไม่สามารถสื่อสารกับชาวต่างชาติได้ การติดตามจับกุมคนร้ายจึงทำได้ยาก หรือการให้ความช่วยเหลือชาวต่างชาติทำได้ล่าช้าตำรวจเมืองพัทยาจึงจัดทำโครงการนี้ขึ้น ปรากฏว่าเป็นที่น่าพอใจ
นักท่องเที่ยวก็มีความรู้สึกว่าเขาสบายใจขึ้นมากหนึ่งบาร์ไม่ตีแขก สองกระเทย กระเทยก็ไม่ไม่ คือไม่ไม่ล้วงไม่ล้วงเงินแขก แล้วก็ทางการก็ปราบปรามอยู่เรื่อยนะฮะ เวลานี้ดีมากฮะดีมากเลยที่มีเจ้าหน้าที่เข้ามาอยู่ใน Walking Street
สาเหตุส่วนหนึ่งที่ทำให้มิจฉาชีพก่ออาชญากรรมกับชาวต่างชาติ เนื่องจากกำลังตำรวจมีน้อย ซึ่งหลังตำรวจเมืองพัทยาได้ระดมกำลังอาสาสมัครชาวต่างชาติเข้าไปร่วมด้วย ทำให้การดูแลความปลอดภัยให้ชาวต่างชาติที่นี่มีความทั่วถึงมากขึ้น คดีอาชญากรรมต่างๆในพื้นที่จึงลดน้อยลง สมศักดิ์เนตรทองถ่ายภาพ กมลอักษรเดช เนชั่นระวังภัย รายงาน